สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion คลิปนี้จะมาทำเสื้อคอปกฮาวายแขนสั้นกันนะคะ แต่จะเป็นในสไตล์ของผู้หญิงค่ะ มีวิธีการทำที่ไม่ยากนะคะ จะไม่ใช้แพทเทิร์นมาตรฐานทำนะคะ เตรียมกระดาษมาสักครึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ทางด้านฝามือนะคะ ให้วัด ลงมา1ไม้บรรทัดค่ะ แล้วก็ตีเส้นนะคะ จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ จะทำไซส์ L ค่ะ ถ้าเสร็จแล้วก็จะได้รอบอกที่ 44 นิ้วค่ะ ความยาวของตัวเสื้อนะคะ ด้านนี้นะคะ ให้ทำสาบ2 เซนติเมตรค่ะ ทำสาบเพื่อติดกระดุมนะคะ แล้วก็ความยาวของเสื้อนะคะ วัดลงไป 65 เซนติเมตร ตีเส้นยาวเลยค่ะ ความกว้างของตัวเสื้อ 28 เซนติเมตรค่ะ ตีเส้นขนานไปด้านล่าง แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็ตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะ ความยาว 65 เซนติเมตร ความกว้าง 28 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นหน้านะคะ ให้วัดลงมาคอลึก 7.5 เซนติเมตรค่ะ กำหนดจุดไว้ค่ะ เส้นข้างคอ 7.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ให้โค้งเส้นนะคะ โค้งเส้นคอหน้าค่ะ ตะเข็บไหล่ กำหนดที่ 13.5 เซนติเมตรนะคะ จากจุดตะเข็บไหล่มุมนี้นะคะให้วัดลงมา 4 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีเส้นตะเข็บไหล่ 13.5 เซนติเมตรไปที่ จุด4 เซนติเมตรนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของแขนเสื้อนะคะ ให้วัดลง 24 เซนติเมตรค่ะ จากมุมด้านนี้เลยค่ะ กำหนดจุดค่ะ แล้วก็จากกึ่งกลางหน้า ก็วัดลง 24 เซนติเมตรเหมือนกัน ตีเส้นเชื่อมกันนะคะ แล้วก็จากปลายแขน ก็ตีเส้นขนานลงมาที่ด้านล่างค่ะ เพื่อที่จะเตรียมโค้งรักแร้นะคะ จากจุดนี้นะคะ ก็ให้วัดเข้ามา 1.5 เซนติเมตรค่ะ จะเป็น วงแขนของชิ้นหน้านะคะ ก็วัดลงมาจากจุดตะเข็บไหล่ประมาณ 12 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีเส้นลงมานะคะ แล้วก็ให้โค้งค่ะ ใครมีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งด้วยไม้บรรทัดโค้งให้สวยงามนะคะ ก็จะได้เป็น วงแขนของชิ้นหน้านะคะ ในส่วนของ เอวนะคะ จากจุดนี้นะคะ ที่วัดเป็นจุดรักแร้ค่ะ ให้วัดลงมา 20 เซนติเมตรค่ะ ด้านนี้ก็ 20 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ในส่วนของสะโพกด้านล่างนะคะ ให้ขยายออกมาสัก 1.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ในส่วนของเอวนะคะ ให้วัดเข้ามา 2.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็โค้งไปหาแนวเส้นสะโพกล่างนะคะ ใครมีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งให้สวยงามเลยค่ะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ในส่วนของชิ้นหลัง จุดนี้จะกำหนดเป็นกึ่งกลางของด้านหลังนะคะ ให้วัดลง 2.5 เซนติเมตร เส้นข้างคอก็เท่ากับชิ้นหน้า 7.5 เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นค่ะ ตะเข็บไหล่ก็ทำเหมือนชิ้นหน้าค่ะ วัดลงมา 4 เซนติเมตรก่อนนะคะ แล้วก็ตะเข็บไหล่ 13.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นข้างคอค่ะ ในส่วนของแขนนะคะ ก็วัดลง 24 เซนติเมตรเหมือนชิ้นหน้าเหมือนกันค่ะ ด้านนี้ก็ 24 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดตะเข็บไหล่ก็ตีเส้นขนานมาที่ด้านล่างค่ะ วัดเข้าไปครึ่งเซนติเมตรนะคะ หมุนหน่อยนะคะ แล้วก็ให้โค้งวงแขนด้านหลังนะคะ ซึ่งวงแขนด้านหลังจะโค้งน้อยกว่าชิ้นหน้าค่ะ แล้วก็วัดลงมา 20 เซนติเมตรค่ะ จะเป็นเส้นเอวนะคะ ด้านนี้ก็ 20 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็เส้นสะโพกนะคะ ให้วัดออกมา 1.5 เซนติเมตรเหมือนชิ้นหน้า แล้วก็วัดเข้า 2.5 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ตีเส้นเชื่อมมาที่สะโพกนะคะ แล้วก็เส้นอก ใครมีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งด้วยไม้บรรทัดโค้งให้สวยงามนะคะ ก็จะได้เป็นเสื้อฮาวายนะคะ ของผู้หญิงที่สร้างแบบได้ง่าย ไม่ยุ่งยากค่ะ ตัวเสื้อก็สวมใส่สบาย ต่อไปก็จะมาทำแขนเสื้อกันนะคะ แขนเสื้อก็ทำง่ายๆค่ะ วัดก่อนนะคะว่าได้กี่เซนติเมตร จะได้ 52 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปก็มาทำแขนเสื้อกันนะคะ จะกำหนดแขนยาว 20 เซนติเมตรนะคะ ตีเส้นเป็นแนวตั้งก่อนนะคะ 20 เซนติเมตร แล้วก็จะทำแขนเสื้อ จุดนี้คือจุดหัวแขนนะคะ ให้ตีออกด้านละ 21 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีขนานมาที่ปลายแขนเสื้อนะคะ ด้านล่างก็ 21 เซนติเมตรเหมือนกัน ด้านนี้ก็ 21 เซนติเมตรเหมือนกัน ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ แล้วก็จากกึ่งกลางแขนนะคะ ให้วัดลงมา 13 ครึ่งค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากหัวแขนก็ตีเส้นทะแยงมุมเลยนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ แล้วก็ให้แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นแขนทางด้านหน้านะคะ ให้วัดขึ้นไป 1.5 เซนติเมตร ด้านล่าง ส่วนที่3ก็ให้วัดลงนะคะ1 เซนติเมตร ด้านฝามือก็จะเป็นแขนทางด้านหลังนะคะ ส่วนแรกให้วัดขึ้นไป2 เซนติเมตรกำหนดจุดไว้ค่ะ ส่วนที่3ให้วัดลง กึ่งกลางนะคะครึ่งเซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งหัวแขนค่ะ ในส่วนของหัวแขนจะสำคัญมากนะคะในจุดนี้ วางไม้โค้ง ให้เส้นกลืนกันนะคะ ส่วนที่1กับส่วนที่1ของแขนหน้าและก็แขนด้านหลังนะคะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆก็ค่อยๆทำเส้นให้กลืนกันค่ะ แต่งแขนให้สวยงามนะคะ ในส่วนของปลายแขนให้วัดเข้า1 เซนติเมตร ทั้งสองด้านเลยค่ะ แล้วก็วัดดูนะคะว่า จะได้กี่เซนติเมตร ซึ่งจะพอดีมากเลยค่ะ52 เซนติเมตรนะคะ ออกมาสวยเลยค่ะ ต่อไปก็จะมาทำคอปกกันนะคะ ก็ให้วัดค่ะว่าได้กี่เซนติเมตร คอหน้า ก็จะได้21 เซนติเมตรนะคะ ก็ตีเส้นเป็นแนวนอนค่ะ21 เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะก็จะเป็น10 ครึ่ง ในส่วนของความกว้างของคอปกจะกำหนดที่6 เซนติเมตรนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสันทบ ส่วนนี้ก็วัดขึ้นมาก่อนนะคะ6 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน ในส่วนของ มุมด้านนี้นะคะ ให้วัดขึ้นไป 1.5 เซนติเมตร คอปกจะเล็กนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าใครชอบแบบ ขนาดใหญ่ก็ ใช้ได้เหมือนกันค่ะอันนี้ดิฉันจะทำให้ดูว่าขนาดนี้มันจะเล็กนิดหนึ่งสำหรับผู้หญิงก็จะสวยดีก็ให้โค้งเส้นนิดๆไปในจุดกึ่งกลางนะคะ ก็จะได้เป็น คอเสื้อฮาวายแบบเล็กของผู้หญิงนะคะ ในส่วนนี้เวลาวางกระดาษสำหรับคอปกเสื้อก็วางสันทบนะคะ คลิปนี้ทำได้ง่ายมากนะคะ แบบก็สร้างได้ง่าย ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเก่งขึ้นเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะ